สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจสองหมอขอลงทุนครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรี่ย์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังนะครับ ดูจิตวิทยาตลาดผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรเป็นกันครับเป็น หุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มของ ธุรกิจ สัตว์เลี้ยงนะครับ บริษัท Bioscience Animal Health จำกัดนะครับ ผมว่ากันว่าจะเป็นเทรนด์ในอนาคตนะครับ คนไม่มีลูกแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงนะครับผม ไปดูความน่าสนใจของเราครับสำหรับหุ้นเล็กสเปคแรงในกลุ่มสัตว์เลี้ยงนะครับ โดย หุ้น BIS หรือว่าธุรกิจกลุ่ม BIS นี่เป็น เรียกว่าเป็นผู้ค้ารายใหญ่นะครับของไทยนะครับ5อันดับแรกในด้านเวชภัณฑ์ สัตว์อาหารเสริมนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่มีการผลิตหลากหลายประเภทจากผู้จำหน่ายทั่วโลกนะครับผม โดยเขาให้ธุรกิจการตลาดทั้งตัวปศุสัตว์ สัตว์น้ำแล้วก็สัตว์เลี้ยงครอบคลุมทุกตลาดนั่นเองนะครับผมถือว่าเป็น top five เลยนะครับในกลุ่มของอาหารสัตว์เลี้ยงและการบริหาร จัดการเรื่องสัตว์ครบวงจรนะครับผม แล้วก็เขาขายเครื่องมืออุปกรณ์เวชภัณฑ์แล้วก็ผลิตภัณฑ์สำหรับ ดูแลสัตว์ด้วยนะครับผมตัว valuation นะครับ PE อยู่ที่ 32 เท่าถือว่าแรง พอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าซื้อราคานี้ก็ เรียกว่าถ้าเติบโตประมาณนี้ก็ ลงทุน 30 ปีคืนทุนเลยนะครับvaluation ถือว่าแรงซื้ออนาคตกันเลยนะครับ ตัว PBV Book Value ที่ 3.3 เท่าก็ บ่งชี้ว่าราคานี้ได้แพงกว่าเจ้าของมัน 3 เท่ากว่า valuation ถือว่า ซื้อเข้าไปไม่รู้กำไรเยอะได้จะได้กำไรเยอะหรือเปล่า DE ratio ก็น่าเป็นห่วงนะครับ 2.44 เท่าเนี่ย ถ้ามากกว่า 2 นี่ก็ถือว่านี่เยอะนะครับ ถ้ามากกว่า 1 แต่ว่า 1-2 ก็ถือว่าตึงๆ ถ้าน้อยกว่า 1 ก็ถือว่านี่น้อยเหมาะสมสำหรับสภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะครับ แต่ว่าถ้า 2.44 เท่านี้ก็น่าเป็นห่วงสำหรับ BIS นะครับ เพื่อนๆจะลงทุนก็ ใช้ความระมัดระวังรอบคอบแล้วก็พิจารณาดีๆนะครับ ตัวยิวปันผลยังไม่มีมาให้นะครับ ดูเหมือนงบการเงินของบริษัท ก็เพิ่งเข้าตลาดหลักทรัพย์มาก็ยังไม่มีรายได้เปรียบเทียบไตรมาสต่อไตรมาสเลยนะครับ ก็ไปดู แต่ถ้าไม่อยากลุ้นไม่อยาก เป็นสาย value ก็เป็นสายเทคนิคไปดูกราฟเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ ตัวกราฟ Time Frame มันก็ยังไม่มี MACD นะครับ เพราะว่าบริษัทก็ยังไม่ยาวนานมากนัก แต่ไม่เป็นไร เราเป็นสายเทรด เราดูได้หลาย Time Frame นะครับ Time Frame Week ก็ยังไม่มี MACD ให้ดูกันเลยนะครับผม ไปดู Time Frame Day เลย เราเล่นสั้น สายเล่นสั้นนะครับผม Time Frame Day มีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีแดงลายสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวเข้มแข็งแกร่ง บ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณขาขึ้นที่strong มากนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านใดจะซื้อก็กลางรอบแล้วนะครับผมรอรอบใหม่ก็ได้นะครับ รอบใหม่คืออะไร รอบใหม่ก็คือมีการตัดขึ้น MACD line ครับ แล้วเห็น histogram สีเขียวแท่งแรกเข้าไปนะครับถ้าเป็น MACD ตัดลงอีกรอบหนึ่งก็ออกนะครับ หรือ histogram แท่งแดงก็ออก sell นะครับ ผมเล่นตามรอบได้ทำไรเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ พอใจโดยการที่เราใช้ indicator ต้องเชื่อมั่นใน indicator นะครับ ถ้าเป็นสายเทรดต้องมีวินัยนะครับ แล้วก็ต้องมี Money Management ที่ดีนะครับ ถึงจะทำให้อยู่รอดในสายเทรดได้นะครับ แนะนำกันไปเช่นนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดูเผื่อได้ประโยชน์กันนะครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ